ครับผมก็อันนี้ก็ขอฝากไปถึงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับว่า ทีมถ้าเราต้องการให้ฟุตบอลที่เจริญ ก้าวหน้าแบบเราก็น่าจะแบบมีการที่ว่ายืดหยุ่นกันบ้าง เพราะว่า ประเทศเราก็ไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยอะไรเงี้ยผมว่าหลาย ๆ ประเทศเขา อย่างเรื่องการใช้สนามเนี่ยครับผมว่ามันสามารถแชร์ได้อะไรได้ แล้วซึ่งสนามไม่ได้ใช้ได้คุ้มค่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็เป็นการสร้างงานสร้างอะไรรายได้ของคนที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างกรณีสมุทรปราการนี่ย้ายมา8สนามครับ ซึ่งในส่วนการได้เปรียบเป็นเจ้าบ้านนี่ไม่มีเลยครับ ก็คือเหมือนเราเล่นนัดเยือนทุกนัดนะครับ ก็ยังไงฝากผู้ใหญ่ช่วยพิจารณาตรงนี้หน่อยครับ เพราะว่า มันบางทีเราประชาสัมพันธ์ไปแล้ว หรือลงทุนทำทั้งสื่อ หนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสารหรือป้ายไวนิลอะไรทุกอย่างโฆษณาแล้ว ก็มาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้ฐานแฟนคลับเราก็คือเติบโตได้ช้าด้วยเพราะบางทีเขาก็เหมือนแบบ ตามแล้วไม่รู้ตามยังไงหายไปอยู่ๆก็หายไปอะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากผู้ใหญ่ช่วยตรงนี้นิดนึงครับ ครับผม
ผมอยากต้องการคำว่า2มาตรฐานมันอยู่ที่ไหนครับทำไมไทยพรีเมียร์ลีกเล่นสนามเดียวกันได้แต่ทำไมพอสมุทรปราการดิวิชั่น2ใช้สนามเดียวกันไม่ได้ ทั้งที่มาตรฐานมันอยู่ที่ไหนไทยพรีเมียร์ลีกเล่นด้วยกันได้แต่ คุณสมาคมใช้อะไรคิดครับ มีความคิดหรือเปล่าขนาดอยากให้บอลไทยว่าอยากมีสนามเป็นเจ้าบ้าน แต่ในเมื่อความมันไม่พร้อมแล้วทำไมไทยพรีเมียร์ลีกยังใช้ได้แต่ดิวิชั่น2ใช้ไม่ได้ แล้วให้เราย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมา แต่ก็บอกว่าดิวิชั่น2คือรากฐานของฟุตบอลไทยเพื่อจะไปบอลโลก คำขวัญเนี้ย ในเมื่อพื้นฐานคุณไม่มี คุณแม่รุ่มมารวยคุณไม่เข้าใจกันบ้างไม่มีเงินไม่มีอะไรไม่มีอำนาจ ใช้สนามไม่ได้หรอครับ อยากให้ใช้มาตรฐานเดียวกันน่ะ ไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น1ดิวิชั่น2ต่อไปมันก็ต้องอยู่ในระบบเดียวกันแต่ทำไมต้องมีแบ่งชั้นวรรณะกันด้วยดิวิชั่น1ใช้ได้ไทยลีกใช้ได้ดิวิชั่น2ใช้ไม่ได้ ไม่เข้าใจครับ
ขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะโดยเฉพาะคณะกรรมการจัดการแข่งขันลีก ฟุตบอลอาชีพดิวิชั่น 2 เมื่อลีกดิวิชั่น 2 เป็นพื้นฐานเบื้องต้น ทำไมการที่จะร่างกฎกติกาไม่เชิญทีมสโมสรไปร่วมประชุม ซึ่งในพื้นฐานของลีกดิวิชั่น 2นะเป็นระดับเบื้องต้น เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยควรจะอะลุ่มอล่วยมากกว่าดิวิชั่น 1 หรือไทยพรีเมียร์ลีกแต่ว่ากฎกติกากลับไปเอื้ออำนวยให้กับดิวิชั่น 1 และ ไทยพรีเมียร์ลีกในการใช้สนามทุกทีมมาอยากมีสนามเป็นของตัวเอง ที่ทำการสมาคมที่เป็นของตัวเองของคุณคุณก็ยังไม่มีเลย คุณยังต้องไปเช่ากรมพละศึกษา แล้วคุณจะไปเอาอะไรกับทีมอื่น ซึ่งเขาเป็นทีมรากฐานเป็นทีมเล็กๆนะครับ คุณต้องให้เวลายืดหยุ่นเขาอาจอย่างน้อย3 ปี 5 ปีแล้วค่อยมาปรับ ถ้าจะใช้กฎกติกาเดียวกันในเมื่อมันเป็นการแข่งขันก็ควรจะใช้กฎเดียวกัน คือ1สนาม1ทีม ถ้าทำไม่ได้ก็ควรอะลุ่มอล่วยให้กับทีมที่อยู่ล่างๆด้วย ไม่ใช่ว่านึกอยากจะล่างอะไรก็ล่างมา โดยไม่นึกถึงความเป็นจริงของคนที่อยู่ ในดิวิชั่นนั้นเลยว่าเขาทำได้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าถ้าทำไม่ได้คุณก็ออกไป ก็เหมือนกับที่แฟนบอลเหมือนกันว่าทำไมคุณพาฟุตบอลเมืองไทยไปบอลโลกไม่ได้ ถ้าคุณทำไม่ได้อย่าว่าแต่บอลโลกเลย ผมให้คุณแค่เอเชียนคัพอะหรือเอเชียนเกม ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็ลาออกไป ผมจะมีสนามของผมเองเมื่อ ปีหน้านี้แต่เมื่อไหร่คุณจะได้เอเชียนคัพไม่ต้องไปบอลโลกหรอกผมลด ประเมินคุณว่าคุณไปไม่ถึงหรอก เอาแค่เอเชียนคัพเอเชียนเกม ถ้าคุณทำได้ หรือเอา อาเซียนตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกคุณจะทำได้หรือเปล่า แล้วคุณนับภาษาอะไรจะไปบังคับคนอื่นซะมากมายนะครับ ขอบคุณครับ